มหาสงครามอีคอมเมิร์ซ 2024 เขาจะเก็บภาษีคุณแล้วนะฮะ
บรรดาแพลตฟอร์มต่างๆ นี่รวมถึง Lazada Shopee Grab พ่อค้าแม่ค้าขายอาหารด้วยนะ โดนกันหมดเลยนะครับทีนี้คำถามคือทำไมต้องเสียภาษีเยอะ มันมีวิธีการวางแผนทำให้เราเสียภาษีอย่างถูกต้อง และจ่ายไม่แพงได้
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือศึกอีคอมเมิร์ซ
การขายของใน TikTok เนี่ยต้องบอกได้เลยว่ามันเริ่มต้นได้ง่าย ผมไม่มีคนตามเลยแต่คอนเทนต์ผมดี ผมทำน่าสนใจ TikTok จะมีการเขาเรียกว่านำส่ง จะส่งคนให้ผมเยอะเลย Shopee เนี่ยถือเป็นแพลตฟอร์มที่มีความยืดหยุ่นสูงมาก มีไลฟ์เนี่ยชน TikTok มีเจ้าของคนก่อตั้งยังอยู่ กูสั่งซ้ายหันกูสั่งขวากูสู้ แต่ถามว่า Lazada มีความได้เปรียบกับ Shopee ไหมมี แต่แน่นอนอนาคตมีมาใหม่ ซึ่งตอนนี้แนวโน้มจะบุกเข้ามาในอาเซียนมีสูงมาก ชื่อว่า Temu
Executive Espresso.
มหาสงครามอีคอมเมิร์ซ 2024 เขาจะเก็บภาษีคุณแล้วนะฮะ ผู้ประกอบการต้องปรับตัวอย่างไร วันนี้อยากชวนคุยเรื่องของอีคอมเมิร์ซครับ ก็เรียกได้ว่าเป็น Marketplace ที่สำคัญมากเนาะ เพราะว่าคนจับจ่ายใช้สอยสินค้าอุปโภคบริโภค หรือแม้กระทั่ง luxury ต่างๆเนี่ยผ่านทางออนไลน์เพิ่มมากขึ้นนะครับ เทรนด์ที่ผ่านมาก็แล้วกันไปฮะ แต่ปีนี้มีความเปลี่ยนแปลงที่ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยหนาวๆร้อนๆอยู่แล้วเนาะ โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ขายที่อยู่บนในโลกของ อีคอมเมิร์ซเจ้าใหญ่ๆทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada TikTok Grab Lineman เพราะมีประกาศออกมาแล้วนะครับ จากกรมสรรพากร ประกาศสั่งให้แพลตฟอร์มออนไลน์ที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยต้องนำส่งข้อมูลรายได้ผู้ประกอบการทั้งหมด ก็คือใครที่อยู่เป็นผู้ประกอบการอยู่ในนั้นเนี่ยเขาจะเห็นตัวเลขของคุณ และจะมีการประกาศผลบังคับใช้ไปแล้ว ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งแน่นอนอันนี้ก็ทำให้คนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายอยู่บนโลกของอีคอมเมิร์ซนั้นจำเป็นต้องมีการจัดการเรื่องภาษีเพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะให้พี่ป้อมภาวุธมาช่วยเล่ากับพวกเรานะครับ เรื่องจัดการภาษีนะครับ และอีกเรื่องนึงนะฮะก็คือสงคราม ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ เราเห็นเรื่องของ Shopee Lazada บุกเข้ามาในไทยเนี่ยแข่งขันกันสูงมากนะ burn เงินกันสุดๆเลยใช่ไหมครับ ตอนนี้มีอีกเจ้าหนึ่งที่เขาจริงจังมากเลยนะ ก็คือ TikTok Shop เนาะ TikTok ตอนนี้เป็น Live Commerce ที่ค่อนข้างจะเติบโตอย่างรวดเร็ว ที่ผ่านมายอดขายรวมหรือว่ามูลค่าสินค้ารวมเนี่ยได้เติบโตจาก 600 ล้านดอลลาร์ในปี 2021 ขึ้นมาเป็น 4.4 พันล้านดอลลาร์นี้รวมทั้งหมดนะครับ ใครเห็นข่าวที่อินโดนีเซียมากครับ โตโกพีเดียก็ถือว่าเป็นยักษ์ใหญ่เหมือนกันเนาะ ทางอินโดนีเซียบอกไม่ได้เขาต้องบล็อกเลยแล้วเขาจะขอ take over เพื่อทำให้ไม่งั้นเดี๋ยว TikTok มาแย่งตลาดเขาไปหมดนี่แสดงให้เห็นถึง magnitude หรือว่าสัญญาณที่ TikTok เอาจริงในต่างประเทศสหรัฐอเมริกา TikTok ก็ตั้งเป้าลงทุนเยอะมากเลยเพื่อจะ ขึ้นมาเป็นผู้ท้าชิงของ Amazon ด้วยเช่นกันนั้นตลาดของ e-commerce ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้เดี๋ยวจะไปฟังพี่ป้อมภาวุธเล่าให้ฟังเป็นพิเศษนะครับเดี๋ยวเราไปทีละเรื่องก่อนเอาเรื่องแรกก่อนก็คือเรื่องของกรมสรรพากรเนาะบอกว่าตอนนี้นะครับ จะมีการกำหนดให้อิเล็กทรอนิกส์แพลตฟอร์มซึ่งจดทะเบียนจัดตั้งในประเทศไทยก็คือ Shopee Lazada ที่ผมพูดมาทั้งหมดนี่แหละมีสิ่งที่เรียกว่าบัญชีพิเศษนะฮะบัญชีพิเศษคืออะไรบัญชีที่แสดงข้อมูลรายรับของอิเล็กทรอนิกส์แพลตฟอร์มที่ได้รับจากเหล่าผู้ประกอบการ ที่มีรายได้เกิน 1,000 ล้านบาทต่อปีจะต้องจัดทำบัญชีและส่งให้กับสรรพากรผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ภายใน150 วันนับตั้งแต่วันสุดท้ายของรอบระยะเวลาบัญชีซึ่งอันนี้คำถามก็คือมันจะมี ตัวบัญชีหรือว่ารายรับรายจ่ายเนี่ยของฝั่งพ่อค้าแม่ขายสมมุติผมขายเรื่องของเคส iPhone Samsung อยู่ในนั้นเนี่ยอันนี้มีโอกาสถูกไหมฮะที่เราจะต้องมีการ declare ตรงนี้มากขึ้นแล้วคำถามก็คือแล้วผลกระทบนี้จะเป็นยังไงเราต้องปรับตัวในรูปแบบไหนลองไปฟังพี่ป้อมภาวุธครับ
คือต้องบอกก่อนว่าการที่สรรพากรเนี่ยคือต้องบอกว่าเราเข้าไปขายของใน Marketplace เข้าไปขายของใน Lazada Shopee เราในฐานะผู้ค้าพ่อค้าแม่ค้าเรามีรายได้ แต่เมื่อก่อนเรามีรายได้ปุ๊บเนี่ยรายได้พวกเนี้ย เรารู้แล้วแต่สรรพากรไม่เคยรู้มันขึ้นอยู่กับเราแล้วว่าเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าเราจะรายงานสรรพากรหรือเปล่าว่าเฮ้ยฉันมีรายได้นะฉันขายปีนึงมีเด็กบางคนอายุ24 25ปีนึงขายเป็นร้อยล้านคำถามคือเขารายงานสรรพากรหรือเปล่า นะครับฉะนั้น มันก็กลายว่าหลายๆคนก็เกิดช่องว่างที่ผู้ประกอบการหลายๆคนไม่รายงานรายได้ตัวเองไปให้สรรพากรรู้ฉะนั้นการที่สรรพากรมาบอกบรรดาพวกแพลตฟอร์มที่มีรายได้ปีหนึ่งเกิน 1,000 ล้านบาท ซึ่งส่วนใหญ่ Marketplace ต่างๆขายของออนไลน์ต่างๆจะเกิน 1,000 ล้านต้องทำหน้าที่ในการสร้างบัญชีพิเศษซึ่งแน่นอนหากคุณมีรายได้นะครับในกฎหมายคือหากคุณมีรายได้เกิน 1.8 ล้านบาทไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือเป็นนิติบุคคลคุณต้องจดภาษีแวต นั่นหมายถึงคุณขายของปกติผมขายของ100ครับผมไม่เคยบวกแวตเลยเอานี้แหละ คุณเกิน 1.8 ล้านใช่ไหมคุณต้องไปจดภาษีมูลค่าเพิ่มกรมสรรพากร นั่นหมายถึงต่อไปคุณขาย100ไม่ได้คุณต้องขาย107 บาท ถูกไหมครับและเช่นเดียวกันเมื่อคุณมีรายได้เข้าไปปุ๊บสรรพากรรู้ว่าคุณมีรายได้เช่นผมมีรายได้ขายได้5ล้านบาท5ล้านบาทจากเดิมคุณไม่เคยรายงานสรรพากรเลยตอนนี้สรรพากรรู้แล้วคุณมีรายได้5ล้านบาทหากคุณเป็นนิติบุคคล คุณก็ต้องเอา5ล้านบาทนี้ชี้แจงและก็เสียภาษีเงินได้ ภาษีเงินได้มี2แบบหากคุณเป็นนิติบุคคลก็เป็นภาษีเงินได้นิติบุคคล เสียสูงสุด 20% นะครับแต่หากคุณเป็นบุคคลธรรมดาแล้วคุณขายของคุณมีรายได้เกิน 1.8 ประมาณ 800,000 บาทนะครับ คุณจะเสียสูงสุดที่ 30% สูงนะ ฉะนั้นกลายเป็นว่าจากเดิมที่คุณแบบหลบๆซ่อนๆอาจจะบางคนอาจจะมีความหลบซ่อนโดยที่ตั้งใจ บางคนหลบซ่อนโดยที่ไม่รู้ตัวว่าเฮ้ยต้องรายงาน แต่ต่อไปไม่ต้องแล้ว เพราะข้อมูลเหล่านี้จะถูกส่งเข้าที่สรรพากรโดยอัตโนมัติ ต้องบอกว่ามันคือความเท่าเทียมการทำธุรกิจ เพราะถึงที่ทุกคนทำธุรกิจ คุณมาอยู่ประเทศไทย คุณใช้ถนน คุณใช้ไฟอะไรต่างๆก็ถือว่าคุณก็ต้องมีภาษีเงินได้นะกลับไปจ่ายให้กับประเทศด้วยเหมือนกัน ซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะครับข้อมูลทั้งหมดจะถูกเก็บในรูปแบบเป็นดิจิทัล และส่งให้กับผู้บริการจะมีตัวกลางบริษัทตัวกลางที่ทำหน้าที่ในการส่งข้อมูลจากแพลตฟอร์ม เข้าไปที่กรมสรรพากร แต่ก็จะมีช่องว่างอันหนึ่ง เรารู้อยู่แล้วว่าของที่ขายของในพวกแพลตฟอร์มต่างๆ โดยเฉพาะ Lazada Shopee TikTok แพลตฟอร์มเหล่านี้จะเป็นแพลตฟอร์มที่จะมีพ่อค้าแม่ค้าจากประเทศอื่นต่างประเทศเหาะเข้ามาขายของในประเทศไทย แล้วก็ใช้วิธีการคือช่องว่างทางกฎหมาย ก็คือขายของในราคาที่ต่ำกว่า 1,500 บาท และส่งเข้ามาในคือเอามาของมากองไว้ใน warehouse ประเทศไทย พอมีการซื้อสินค้าต่ำกว่า 1,500 บาท แล้วสินค้าก็ส่งเข้ามาหาคนไทย สินค้าเหล่านี้ไม่เสียภาษีศุลกากรขาเข้า แล้วเข้ามาขายของใน Lazada Shopee คำถามคือคนเหล่านี้พ่อค้าเหล่านี้ต้องเสียภาษีแบบคนไทยหรือเปล่า คำตอบคือไม่เสีย ไม่เสียครับ เพราะเขาเป็นเหมือนต่างชาติเข้ามาค้าขายในประเทศไทย ฉะนั้นเขาไม่มีตัวตนเขาไม่ได้มีการจดทะเบียนในประเทศไทย ฉะนั้น รายได้เขาไม่ได้ลงในประเทศ ผมได้มีการ พูดคุยกับกรมสรรพากรอยู่ มันเป็นช่องว่างอยู่นะครับ ฉะนั้นก็ถือว่าตอนนี้ผู้ค้าที่เป็นคนจีนจะมีความได้เปรียบกว่าคนไทย แต่เรื่องนี้ทาง ภาครัฐก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ทางกรมสรรพากรทางกรมศุลกากรก็มีการพูดคุยกัน จะมีการปรับกฎหมายให้เป็นความมีความเป็นธรรมกับคนไทยมากขึ้น ซึ่งแน่นอนการปรับกฎหมายใช้ระยะเวลา ฉันรอนิดหนึ่งนะครับ ฉะนั้นวันนี้เราต้องกลับมาดูว่าเราจะเพิ่มประสิทธิภาพ และเพิ่ม ความสามารถในการแข่งขันกับต่างชาติได้ยังไง สินค้าจีนเข้ามาส่วนใหญ่หนึ่งคือสินค้าที่ราคาไม่แพง สินค้าที่ไม่ค่อยมีคุณภาพ สินค้าที่ไม่มีแบรนด์ ต้องบอกว่าในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ทางสมาคมอีคอมเมิร์ซทางภาครัฐเองได้มีการพูดคุยกันเยอะมาก เราสกัดสินค้าจีนที่ไม่ได้มาตรฐานออกไปจาก Marketplace ไปเยอะมาก ฉะนั้นสิ่งที่ผู้ประกอบการต้องทำคือวันนี้เรากำลังสู้กับสินค้าที่ ไม่มีแบรนด์ ไม่มีมาตรฐาน ฉะนั้นเราต้องพยายามทำตัวเองให้มีแบรนด์ ให้มีมาตรฐาน มีบริการหลังการขาย เพราะเขาออกมาจากจีน เขาไม่มีบริการหลังการขายนะครับ อันนี้คือความได้เปรียบที่เราต้องปรับเพื่อสู้กับคนจีนครับ
ส่วนแนวทางการปรับตัวผมว่าจริงๆก็เป็นไปตามมาตรฐานของคนทำธุรกิจทั่วไปนะผมต้องพูดตามตรงนะใครที่ไม่เสียภาษีเนี่ยในฐานะคนไทยเนี่ย มันจะไม่ต้องเสียนะครับอันนี้ผมพูดโดยไม่ต้องมีบอกเลยว่าถูกหรือผิดเนี่ย ผมก็เสียครับใช่ไหมทุกคนก็ต้องเสียเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณทำมาค้าขายอันนี้เป็นกฎระเบียบปกติอยู่แล้วหน้าที่ของคนไทยทุกคนเนี่ยแต่ว่า ถ้าใครไม่เคยเสียมาก่อนต้องทำอย่างไรนะอันนี้ผมว่าพี่ป้อมเขาก็มีคำแนะนำซึ่งก็เป็นคำแนะนำโดยลักษณะเบสิกเลยนะฮะซึ่งดูตั้งแต่1ถ้าเกิดว่าผู้ประกอบการส่วนใหญ่สร้างรายได้นะครับมากกว่า 1.8 ล้านบาทต่อปี หรือประมาณ 150,000 บาทต่อเดือน อันนี้ก็จะเข้าเกณฑ์สิ่งที่เรียกว่าภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% ของทุกรายการสั่งซื้อนะครับรวมถึงภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลที่หากผู้ประกอบการมีรายได้เกิน 150,000 บาทขึ้นไปก็จะเริ่มเสียภาษีแบบขั้นบันไดตั้งแต่ 5% ไปจนถึง 30% อันนี้ก็ปกตินะฮะ แล้ว step ถัดไป ปรับตัวอย่างไรมี 3 แนวทาง 1. อันนี้หลายคนก็ทำนะครับซึ่งผมก็สนับสนุนเช่นเดียวกันนะหันไปเปิดเป็นบริษัทและทำการค้าในรูปแบบบริษัทแทนการทำในรูปแบบบุคคลเพราะอะไรเพราะอัตราภาษีนิติบุคคลของประเทศไทยอยู่ที่ 20% ครับ มันก็จะลดต่ำกว่าภาษีบุคคลทั่วไปเนาะสามารถที่จะไปบริหารจัดการภาษีได้และยังสามารถวางแผนภาษีได้มากกว่าการค้าขายแบบบุคคลธรรมดาเช่นมีค่าใช้จ่ายต่างๆก็ไปลดหย่อนได้แบบนี้เป็นต้นนะครับ 2. หันมาใช้ระบบบัญชีออนไลน์อันที่3ครับวางแผนรายได้รายจ่ายให้เป็นระบบรวมถึงการวางแผนภาษีเพื่อที่จะทำให้เสียภาษีอย่างถูกต้องนะครับตรงนี้ควรจะปรึกษากับสำนักงานบัญชีนั่นเองก็อาจจะต้องมีคนที่เป็นแอดมินบัญชีเข้ามาช่วยดูนะทำให้ระบบของเรานั้นถูกต้องจะได้ไม่ต้องโดนสรรพากรเรียกในภายหลังนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือศึก e-commerce ครับเราลองไปฟังดีกว่าว่าเทรนด์การแข่งขัน e-commerce ในปี 2024 ในมุมมองของพี่ป้อมภาวุธนั้นเป็นอย่างไรครับ
คืออีคอมเมิร์ซภาพรวมเนี่ยครับเรากำลังพูดถึงเรื่องการซื้อสินค้านะครับการทำธุรกรรมในโลกออนไลน์ผมเรียกว่าตอนนี้ผมเกินครึ่งหนึ่ง 50% เนี่ย มันจะเกิดขึ้นผ่านพวก Marketplace ก็คือ Lazada Shopee นะครับถ้าเกิด Marketplace นี่เป็นหลักนะครับเขาเป็น horizontal marketplace ที่มีทุกอย่างนะครับ อีกประมาณสัก 20-10% เนี่ยจะเกิดขึ้นผ่านทางโซเชียลมีเดียนะครับซึ่ง TikTok จะอยู่ในกลุ่มนี้ TikTok เอ่ย Facebook นะครับ Line นะฮะอะไรพวกนี้จะอยู่ในพวกนี้นะครับ Instagram จะอยู่ในกลุ่มนี้ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นรายย่อยๆไปนะครับ ต้องบอกว่า Marketplace ตอนนี้แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะตอนนี้ต้องบอกว่าการซื้อสินค้าเนี่ยมันแบ่งเป็น2ประเภทแล้วในออนไลน์นะครับแบบแรกผมเรียกว่า intent buying ก็คือมีความตั้งใจเช่นผมบอกว่าเฮ้ยผมอยากได้รองเท้าสักคู่หนึ่ง ผมจะอาจจะเข้า Marketplace เลยเข้า Lazada เข้า Shopee เลยนะครับเข้าไปดูว่ามีรองเท้าอะไรหรือเปล่า แบบนี้คือเรามีความตั้งใจจริงๆแต่แบบที่2เนี่ยนะครับเราเรียกว่าเป็น influence buying
เรทให้ครีมยอดขายสูงสุดจากแอป TikTok ส่วนผสมตรงปกหรือจกตาม
สวัสดีค่ะมิสแกรน <laughs> เสียงปลายฟ้ามาเลยนะครับ
นี่คือน้ำหนัก 400 กรัมครับ
Influence buying คือไม่ได้อยากได้หรอกแต่ถ่าย TikTok ไปปุ๊บอุ๊ยมีคนขายครีมเฮ้ยมีคนขายเคสโทรศัพท์มือถืออุปกรณ์แก้วกาแฟ Influence เนี่ยจะเป็นลักษณะคือการโน้มน้าวถ่ายมาปุ๊บคนที่ขายเว้ยส่วนใหญ่ influence buying เนี่ยสินค้าจะราคาไม่แพง ไม่เกิน 300 บาทนะครับจะอยู่ช่วงนี้ ฉะนั้นจะสังเกตได้ว่าคนที่ซื้อสินค้าที่เป็น influence buying เยอะขึ้นเรื่อยๆเพราะคนใช้ TikTok คนใช้พวกโซเชียลมีเดียมากขึ้นเรื่อยๆแต่ในขณะเดียวกันโซเชียลมีเดียเริ่มมีการสอดแทรกการขายของเข้าไปในนั้น ต้องบอกว่าในฝั่ง Facebook นะครับใน Instagram เนี่ยไม่ค่อยเยอะ เพราะว่าอเมริกาเนี่ยการขายของผ่านโซเชียลมีเดียไม่เยอะ แต่พอ TikTok เนี่ยมันมาจากจีนเนี่ยคนจีนเนี่ยก็เห็นเลยว่าเอาอีคอมเมิร์ซเข้าไปสอดแทรกเลยเปิด TikTok Shop เข้ามาเลย ฉะนั้นว่า TikTok มาแรงมากกว่าเพราะเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยเขาครบถ้วนมากกว่าการไปขายของใน Facebook ใน Instagram ด้วยซ้ำไปฉะนั้น TikTok เลยกลายเป็นเครื่องมือที่ถูกจริตกับพ่อค้าแม่ค้าคนไทย Shopee Lazada ต้องบอกว่าLazada อยู่ในประเทศไทยมา 11 ปีเข้าปีที่ 12 แล้วนะครับก็ขาดทุนมาตลอด 10 ปี เริ่มมากำไรประมาณสัก 2-3 ปีแล้วนะครับแต่กำไรยังไม่เยอะไปหลักร้อยล้านอยู่ Shopee เปิดมาประเทศไทย 8 ปีนะครับ ก็ ขาดทุนมาตลอดนะครับขาดทุนประมาณ 17,000 ล้านแล้วแต่ปรากฏว่าปี 65 นะครับรายได้กำไรขึ้นมาประมาณ 2,700 ล้าน คือกำไรพุ่งโด่งเลย เพราะว่า Shopee มีการปรับโครงสร้างนะครับมีการลดธุรกิจที่ไม่ทำกำไรลงนะครับแล้วก็หันมาเน้นเรื่องกำไรเพิ่มมากขึ้นจนทำเขาสามารถพลิกมามีกำไรได้ ฉะนั้น Shopee เนี่ยค่อนข้างจะมีความคล่องตัวสูงนะครับมีการปรับตัวได้ดี และจากเดิมจะสังเกตว่า Shopee ไปกระโดดทำ Shopee Food ด้วย นะครับแต่ตอนที่เขามีการปรับตัวปุ๊บเขามีการหยุดตัว Shopee Food แต่ตอนนี้ Shopee Food เนี่ยกลับมาใหม่แล้ว ฉะนั้น Shopee เนี่ยถือเป็นแพลตฟอร์มที่มีความยืดหยุ่นสูงมาก แล้วก็จะพยายามทำทุกบริการอีคอมเมิร์ซหมดเลย สังเกตคือมีส่งของสั่งอาหารสั่งของได้นะครับ สั่งอาหารได้ ตอนนี้ Shopee เริ่มมีบริการ Buy Now Pay Later ซื้อไม่มีเงิน Shopee ออกเงินให้ก่อน แล้วก็ไปผ่อนกับ Shopee ทีหลังนะครับ เริ่มมีบริการ Wallet ต่างๆ ฉะนั้นเนี่ยจะสังเกตว่าทุกคนเริ่มพยายามจะขยายบริการจากเดิมที่เป็น e-commerce ปกติ เริ่มไปยังใน e-commerce ที่มีความหลากหลายมากขึ้น Shopee มีไลฟ์เนี่ยชน TikTok ฉะนั้น ด้วยความที่ตัวเองมีลูกค้าอยู่เป็น 10 ล้านคนเนี่ยเขาพร้อมสู้กับทุกๆแพลตฟอร์ม e-commerce เลยทีเดียว ก็ถือว่ามีความได้เปรียบ และเขาไม่ได้ได้เปรียบแค่นั้นพอ เขากำลังไปแข่งกับ ในระบบอื่นก็คือขนส่ง ตอนนี้ Shopee Lazada กำลังเป็นบริษัทขนส่ง เพราะเขารู้ว่าใครซื้ออะไร จะสังเกตว่าเราซื้อของ Lazada Shopee เราไม่มีตัวเลือกขนส่งอะไรอื่นเลย เราต้องใช้ Shopee Express แล้วก็ Lazada Express ส่งเท่านั้น ฉะนั้นเขาคุมต้นน้ำ ฉะนั้นทุกออเดอร์ที่ส่งต้องส่งโดยเขา ฉะนั้น Lazada กับ Shopee เนี่ยเลยกำไรจากการขนส่งด้วย คนที่ซวยสุดคือบริษัทขนส่ง ไปรษณีย์ไทยขาดทุน Kerry Flash Express ขาดทุนหมดเลย ฉะนั้นสินค้าที่ไหนส่งในกรุงเทพส่งในพื้นที่ใกล้ๆกำไร Shopee Lazada ส่งเอง อันไหนส่งไปแม่ฮ่องสอน ส่งไปไกลๆบึงกาฬเนี่ยโอ้ขาดทุนเว้ยเอาไปรษณีย์ไทยส่งให้กูหน่อย อันนี้แฟลชส่งให้กูหน่อย นี่คือความได้เปรียบที่ผมคาดการณ์ตั้งแต่ 6 ปีก่อนแล้วว่า ทุนจีนมา Lazada Shopee Marketplace ที่มาปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้มาฆ่าธุรกิจค้าปลีกนะ มันมาฆ่าธุรกิจขนส่ง และต่อไปมันจะเริ่มเข้าสู่ธุรกิจการเงิน เพราะตอนนี้เริ่มมีการปล่อยกู้นะครับ Grab มีการปล่อยกู้ให้กับพ่อค้าแม่ค้าคนขับรถ Lazada Shopee ปล่อยกู้ให้กับพ่อค้าแม่ค้าด้วยเหมือนกัน จริงๆ Lazada เนี่ยที่เก่งคือเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับมีการดูเรื่อง category หรือกลุ่มสินค้าที่เขาขายเก่ง แต่ถ้าบอกว่า Lazada เนี่ยบริษัทแม่จริงๆก็คือ Alibaba Group นะครับต้องบอกว่าพอเป็น Alibaba Group เนี่ย พอตั้งแต่แจ็คหม่าเนี่ยนะครับถูกรัฐบาลจีนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะควบคุม นะครับและแจ็คหม่าเองก็หายไปเลย นะครับทำให้แจ็คหม่าเนี่ยแล้วก็ถูกว่ากลายเป็นว่ากลุ่ม Alibaba Group เนี่ยเป็นกลุ่มธุรกิจที่ใหญ่ในจีนและเริ่มมีการผูกขาดก็เลยมีการใช้อำนาจรัฐการแบ่งธุรกิจออกเป็นชิ้นๆเพื่อไม่ให้มีอำนาจมากเกินไปแจ็คหม่าก็หายไป ฉะนั้นการที่แจ็คหม่าหายไปและรวมถึงรัฐบาลจีนเข้ามาเขาเรียกว่าเข้ามาบุกรุกในธุรกิจของ Alibaba Group เนี่ยตรงนี้ทำให้ Alibaba Group เนี่ยถดถอยลง นะครับฉะนั้นพอถดถอยลงปุ๊บเนี่ย Lazada ซึ่งเป็นบริษัทลูกของ Alibaba Group เนี่ย ที่อยู่ใน South Asia ในอาเซียนเนี่ยก็เริ่มถดถอยลงเช่นเดียวกัน เพราะอะไรเพราะจิตวิญญาณไม่อยู่ 2. การบริหารของ Lazada ต่างกับ Shopee ก็คือ Shopee เนี่ยมีเจ้าของนะครับมี CEO ซึ่งเป็น owner คือเป็นคนก่อตั้งยังอยู่ ชื่อว่า Forrest Li Forrest Li เป็นคนสิงคโปร์นะครับเป็นคนที่กุมบังเหียน Sea Group ก็คือบริษัทแม่ของ Shopee ฉะนั้นพอมีความเป็นเถ้าแก่ปุ๊บกูสั่งซ้ายหันกูสั่งขวากูสู้กูขาดทุนกูไม่เอาเงินเดือนก็ได้วะกูพร้อมสู้เต็มที่ แต่ในขณะที่กลุ่ม Lazada เนี่ย มีความเป็น corporate ไม่มีเจ้าของทุกอย่างบริหารโดย professional ฉะนั้น การขยับหรือการปรับตัวอะไรต่างๆ และยิ่งบริษัทแม่เนี่ยอยู่ไกลอยู่ประเทศจีน ฉะนั้นการปรับตัวของ Lazada ในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะลำบากกว่า ในขณะที่ Shopee มีไลฟ์ไปตั้งแต่ปีก่อน Lazada เพิ่งมีไลฟ์ ฉะนั้นการที่ Lazada มีการปรับลดคน มีการปรับโครงสร้าง มีการพูดกันว่าอาจจะมีการปรับลดคนถึง 30%เนี่ยมันเป็นการเป็นสัญญาณแล้วว่า Lazada บอกกูจะเอาจริงแล้วนะ กูจะกลับมาสู้แล้วนะ กูจะไม่ปล่อยให้ Shopee เนี่ยมาเป็นเบอร์หนึ่งต้องบอกว่าตอนนี้ Shopee เป็นเบอร์หนึ่งทุกๆประเทศในอาเซียนนะครับ Lazada เนี่ยเป็นเบอร์2ฉะนั้นการปรับตัวครั้งนี้ของ Lazada จะเป็นเห็นได้ว่าคือ จะมาสู้แล้ว ฉะนั้นเขาต้องเร็ว แต่ถามว่า Lazada มีความได้เปรียบกับ Shopee ไหมมี เพราะเมื่อดู Alibaba Group ที่ Alibaba Group ที่เมืองจีนมีไฉเหนียวทำเรื่องขนส่ง นะครับ มีทั้ง Alibaba Cloud ทำเกี่ยวกับเรื่อง Cloud มีทั้งโปรแกรม DingTalk เขามีระบบนิเวศของ Alibaba ใหญ่มาก และบางตัวมันเริ่มเข้ามาในอาเซียนแล้ว ฉะนั้นถ้าเกิด Alibaba นะครับสามารถ utilize หรือใช้ บริษัทลูกในกลุ่มทั้งหมด เพื่อมาเสริม Lazada ได้ อันนี้บอกได้เลยว่า Shopee ก็อาจจะมีหนาวด้วยเหมือนกัน แต่เมื่อเปรียบเทียบแล้วความเร็ว Shopee อาจจะดูเร็วมากกว่า Lazada ตอนนี้เยอะ ฉะนั้น Lazada ต้องปรับลดคนให้ lean ขึ้นให้เร็วขึ้นเพื่อจะได้วิ่งตาม Shopee ให้ทัน การขายของใน TikTok เนี่ยต้องบอกได้เลยว่ามันเริ่มต้นได้ง่าย เพราะถ้าเกิดผมขายของใน Facebook นะครับใน Instagram ผมต้องมีคนตามเยอะๆ ต้องมีคนแบบตามเป็นหลักหมื่นหลักพัน ผมถึงจะเริ่มขายของได้ เพราะว่าเขาจะดูว่าคุณมีคนตามเยอะ คุณก็จะมีโอกาสคนเห็น แต่การขายของใน TikTok ไม่จำเป็น ผมอาจจะเปิดใหม่เลย ผมไม่มีคนตามเลย แต่คอนเทนต์ผมดี ผมทำน่าสนใจ TikTok จะมีการเขาเรียกว่านำส่ง จะส่งคนให้ผมเยอะเลย ฉันจะเห็นได้ว่าคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าหน้าใหม่ คุณขายของใน TikTok ตัวเลขมันเลยโตมากขึ้น ใน TikTok เนี่ยค่อนข้างจะเปิดช่องทางได้ง่าย เราไปเปิดร้านใน TikTok Shop นะครับ TikTok Shop จะมีบริการหนึ่งเขาเรียกเป็น Affiliate ก็คือฝากขายแหละ เราเหมือนเอาของไปฝากเขาไว้ แล้วกำหนดว่าเฮ้ยใครเอาของช่วยผมขายให้เอาของผมไปขายเนี่ย ผมเซ็ตเลยว่าเอาคอมมิชชั่นผมไปเลย 20%ฉันสูตรสินค้าผม 100 บาท ผมตั้งราคา 100 บาท ใครเอาของผมไปขาย คุณได้ 20% ฉะนั้นก็จะมีคนที่เป็นพวกบรรดา TikToker พวกบรรดา KOL Influencer หลายบอกอุ๊ยฉันไม่มีสินค้า ช่องฉันมีคนดูอยู่ 50,000 คนแสนคน อยากได้รายได้ทำยังไงอ่ะก็เอาสินค้ามาเฮ้ยอันนี้วันนี้มีลิปสติกเว้ยไปหยิบลิปสติกนี้มาให้ 20% เอามาไปซื้อมาแล้วมารีวิวลิปสติกนี้ดีจังเลยค่ะรีวิวสนใจซื้อได้เลยนะคะ กดซื้อปุ๊บออเดอร์นี้วิ่งไปที่เขาเรียกว่าไปที่ร้านค้าเลยนะครับโดยที่ไอ้คนที่รีวิวไม่ต้องส่ง ออเดอร์ไปส่งร้านค้าร้านค้าปุ๊บอยู่ๆมีออเดอร์มาให้ 100 บาท ระบบ TikTok จะแบ่งเลยว่า 20 บาทไอ้คนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์เอาไปเลย ไอ้ร้านได้ไป 80 บาท ร้านค้า happy ถ้าเกิดมีคนมาช่วยรีวิว มีคนมาช่วยเขาเรียกรีวิวสินค้าหรือเอาสินค้าเราไปติดตะกร้าเอาไปช่วยขายมากขึ้น ยิ่งเยอะเท่าไหร่ ออเดอร์ก็ยิ่งเยอะมากขึ้น เคสนี้เป็นเคสหนึ่งที่ มีเด็กหลายๆคนนะครับพ่อค้าแม่ค้าหลายๆคนที่แบบอายุ 20 กว่า 30 แต่เปิดร้านค้าออนไลน์ใน TikTok แล้วก็ทำ Affiliate ก็คือชวนคนเอาสินค้าฉันไปขายต่อ แล้วให้คอมมิชชั่นเยอะๆ บางคนยอดขายปีหนึ่งที่บอกเป็น100 ล้านก็มีนะ เพราะตัวเองไม่ต้องทำอะไร ตัวเองทำสินค้าให้ดีพอ แล้วพยายามจะกระตุ้นและโน้มน้าวให้คุณเอาไปช่วยขายต่ออีกที แต่แน่นอนอนาคตมีมาใหม่แน่นะครับไม่จะเป็นหนึ่งก็คือเริ่มมีคู่แข่งจากอาลีบาบาที่เมืองจีน คือที่เมืองจีนเนี่ยอาลีบาบากรุ๊ปเนี่ยใหญ่นะครับในอาลีบาบากรุ๊ปจะมี เต๋าเป่า มี เต๋ามีทีมอลมีอะไรต่างเต็มหมดเลยกลุ่มเขานะครับแต่ปรากฏว่าในเมืองจีนเนี่ยจะมีกลุ่มหนึ่งชื่อว่าพินตัวตัวก็เป็นอีคอมเมิร์ซอีกเจ้าหนึ่งที่ใหญ่มากกำลังขึ้นมาท้าชิงกับอาลีบาบากรุ๊ปและพินตัวตัวเนี่ยนะครับก็เริ่มมีการขยายธุรกิจตัวเองออกไปยังประเทศอื่น ก็คือว่าทีมูชื่อว่าทีมูซึ่งทีมูตอนนี้ไปที่อเมริกาแล้ว ไปเขย่าบัลลังก์ของตัวอเมซอน ตอนนี้บอกได้อเมซอนน่ากลัวมากเพราะว่าด้วยความที่สินค้าของทีมูส่วนใหญ่เป็นสินค้าของจีนราคาถูก พอไปอเมริกาปุ๊บคนก็ชอบสินค้าจีนราคาถูกเหมือนกันเลย ซึ่งตอนนี้แนวโน้มทีมูจะบุกเข้ามาในอาเซียนมีสูงมาก นั่นหมายถึงถ้าเกิดทีมูเข้ามานะครับการแข่งขันของอีคอมเมิร์ซก็จะปะทุมากขึ้นกว่าเดิมอีก สินค้าจีนก็จะทะลักเข้ามาเพิ่มขึ้นเหมือนเดิมอีก นั่นคือในตลาด Marketplace นะ ในตลาด Food Delivery จากเดิมที่มี Grab Lineman Food Panda Robinhood มันเริ่มมีข่าวมาแล้วว่า Food Panda จะถอย นะครับ แล้วก็จะมีคนจะมาซื้อ Panda Food Panda เช่น Grab จะไปซื้อ Food Panda หรืออีกอันนึงชื่อว่า เหมยถวน เหมยถวนเป็น e-commerce ของจีน เหมือน Grab เลยแต่เป็นเบอร์หนึ่งที่จีนแม่งโคตรใหญ่เลย ตอนนี้เหมยถวนกำลังดูว่าจะมาซื้อ Food Panda หรือเปล่า ถ้าเกิดเหมยถวนมาซื้อ Food Panda ปุ๊บ งานนี้สนุกแน่ Grab Lineman รวมถึง Robinhood ก็จะมีคู่แข่งจากจีนที่ใหญ่มากมาแข่งต่อ คนที่ได้ประโยชน์คือผู้บริโภค เพราะมีการแข่งขันเมื่อไหร่ปุ๊บผู้บริโภคได้ประโยชน์ตรงนั้น ฉะนั้นสมรภูมิ TikTok ก็เลยการเข้ามาแย่งชิงตลาดที่เป็น Marketplace มากขึ้น จึงไม่น่าแปลกใจว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ Shopee ถึงเริ่มกระโดดเข้ามาในทำคือ Facebook Shopee Live เห็นไหมฮะ Shopee เน้นไลฟ์เน้นไลฟ์เพราะรู้แล้วว่าตอนนี้ TikTok เข้ามาแข่งมากขึ้น Shopee ก็เลยซัดเข้ามาคือกูต้องแข่งกับ TikTok แล้วอะ ในขณะเดียวกัน Lazada ก็เห็นเอ้ยมาแล้วเว้ยแต่ Lazada มาทีหลังนะครับก็มีการเขาเรียกทำ Lazada Live ด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นสมรภูมิจะอยู่ประมาณนี้ แต่ตอนนี้สมรภูมิน่าสนใจคือในฝั่งของเป็น Food Delivery นะครับ Food Delivery คือก็เป็น e-commerce เหมือนกัน คนก็นิยมสั่งอาหารพวกนี้มากขึ้น สั่งอาหารนะครับ ตอนนี้ไม่ใช่อาหารแล้ว Food Delivery เริ่มขยับไปเป็นสั่งของได้ทุกอย่างแล้วนะครับ แล้วจะต่างกันพวกนี้ Food Delivery ผมเรียกว่าเป็น on demand commerce อยากได้ ชั่วโมงเดียวได้เลย Lazada Shopee ซื้อปุ๊บรอไปเลยวัน 2 วันได้ของ ฉะนั้นของในตัวพวก Food Delivery หรือ on demand commerce เนี่ยจะเป็นของที่บางทีอย่างเช่นวันก่อน ลูกสาวโทรมาบอกอยากได้ ผมอยู่นอกบ้าน อยากได้หมวกคริสต์มาส ซื้อให้หน่อยต้องใช้พรุ่งนี้เช้า แล้วผมนั่งกินข้าวกับเพื่อนตอน4 ทุ่ม จะซื้อที่ไหนวะ ผมหยิบมือถือขึ้นมา เปิดพวก Food Delivery เปิด Line Man เปิด Grab ดู เดี๋ยวนี้มันมีmart mart ใช่ไหมเป็น mart เหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตกดปุ๊บ อ้าว เฮ้ย หมวกคริสต์มาสมีนี่ว่ากดปุ๊บสั่งเลย จ่ายค่าส่ง 30 บาท ส่งถึงบ้านจบ ไม่ต้องไปซื้อที่ไหนแล้ว4 ทุ่มจะไปซื้อที่ไหนถูกไหมฮะ แต่4 ทุ่มในโลกออนไลน์ในโลกร้านค้ามันจะมีร้านค้าหลายร้านเปิดอยู่ฉะนั้น ในแง่ของอีคอมเมิร์ซก็จะเริ่มเปลี่ยนไปจากเดิมที่แบบซื้อปุ๊บต้องรอ ตอนนี้ on demand เริ่มมาอุดช่องว่างตรงนั้น ฉะนั้นอีคอมเมิร์ซจะเข้ามากินทุก ๆ ตลาดของการค้าในประเทศไทยมากขึ้นเรื่อยๆครับ
และเรื่องสุดท้ายครับ นอกเหนือจากการแข่งขันของเขาแล้ว กลับมาดูที่ตัวพวกเราเช่นเดียวกันนะ ผมคิดว่ามันมีพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไป หรือว่ามีฟีเจอร์ใหม่ๆของแพลตฟอร์ม หรือว่ามีวิถีการค้าขายที่เปลี่ยนแปลงเทรนด์ใหม่ๆเกิดขึ้นเช่นเดียวกัน มีคำแนะนำอะไรที่เราสามารถที่จะปรับตัวได้ลองไปฟังครับ
คือการขายของที่ง่ายที่สุดตอนนี้เนี่ย ง่ายสุดคือการขายของใน Marketplace มีสินค้าอยู่เปิดร้านค้า เอาของเข้าไปวางไว้ นะครับแล้วก็จากนั้นก็คือเนื่องจากใน Marketplace มันมีคนเข้ามาเยอะอยู่แล้ว บางครั้งไปเปิดวางขายแทบไม่ต้องทำอะไรก็มีคนซื้อ แต่ถ้าเกิดเราต้องการเพิ่มยอดขายทำไงฮะทำโปรโมชั่นทำลดราคาทำลดคูปองต่างๆ แล้วจับมือร่วมกับ Marketplace บางคนใช้วิธีการคือลดราคาจำนวนมาก เพื่อให้ลูกค้ารู้จักเราก่อน จากนั้นเราค่อยๆ ขายซ้ำกลับไปทีหนึ่ง ฉะนั้น Marketplace เป็นช่องทางที่ง่ายที่สุดในการเริ่มต้นทำวันนี้การขายของคือช่องทางการขายเป็นเยอะมากอะเต็มหมดเลยวันนี้มันมีแพลตฟอร์มประเภทหนึ่งเราเรียกแพลตฟอร์มประเภทนี้ว่า Order Management System ตัวย่อคือ OMS นะครับ OMS คืออะไรครับ OMS คือแพลตฟอร์มที่ผมมีสินค้าอยู่ 100 ชิ้น ผมเอาเข้าไปใส่ใน OMS ที่เดียว เอาภาพสินค้าราคารายละเอียดช่องทางราคาอะไรต่างๆใส่เข้าไปหมดเลย แล้วผมก็ เชื่อมไปเปิด Lazada เปิด Shopee เปิด TikTok เปิดอะไรไว้หมด จากนั้นผมเอาระบบ OMS ผมเชื่อมต่อทุกๆช่องทาง Lazada Shopee กดปุ่มตุ้มเดียว สินค้าผมยิงไปทุกช่องทางเลย ระบบสต็อกเชื่อมโยงหมดเลย เช่นผมมีสินค้า 10 ชิ้น มันก็จะไปสต็อกมันจะแชร์เข้าด้วยกันฉะนั้นพอมีลูกค้าซื้อ Lazada เข้ามาออเดอร์จะวิ่งเข้ามาที่เดียว มีคนซื้อ Shopee ออเดอร์จะวิ่งมาที่เดียว ผมในฐานะผู้ค้าไม่ต้องไปนั่งบริหารทุกๆช่องทางแล้ว กูอยู่ที่เดียวบริหารที่เดียวจบเลย ฉะนั้นวันนี้พ่อค้าแม่ค้าต้องใช้ระบบ Order Management ซึ่งตอนนี้ในประเทศไทยมีหลายเจ้าเลย ฉะนั้นพอมีคำสั่งซื้อเข้ามาปุ๊บต้องส่งของ Order Management พวกนี้ก็จะเชื่อมต่อระบบขนส่งเรียบร้อย เชื่อมต่อระบบชำระเงินเรียบร้อย ฉะนั้นแพลตฟอร์ม Order Management System หรือ OMS จะช่วยทำให้คุณบริหารการขายของออนไลน์ได้ง่ายมากขึ้น ฉะนั้นคำถามคือจะไปแพลตฟอร์มไหน ไปมาทุกแพลตฟอร์มเลย แล้วก็ใช้ระบบตัวนี้ช่วยในการบริหาร เพราะถ้าเกิดคุณต้องมานั่งบริหารทีละช่องทางไม่ไหวเหนื่อยเกินไป แต่พอคุณเชื่อมทุกช่องทางคุณจะรู้ว่า เอ้ย เฮ้ย อันนี้ Lazada work เว้ย อันนี้ Shopee ไม่ work เว้ย เราทำโปรโมชั่น Lazada ดีกว่า เราใช้พลัง ที่เรามีเงินที่เรามีอยู่ไปทำแต่ละช่องทางว่าอันไหนเหมาะกับลูกค้าเรามากสุด พอมีลูกค้าแล้วมี Marketplace แล้วสิ่งที่ต้องทำต่อคือคุณจะเริ่มเข้าไปสู่ในพวกโซเชียลมีเดีย เพราะโซเชียลมีเดียมันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แต่โซเชียลมีเดียพอทำปุ๊บคุณต้องใช้พลังเยอะกว่า คุณต้องไปนั่งดู ต้องไปนั่ง boost post คุณต้องไปทำคอนเทนต์เพื่อไปทำให้ มีเกิดยอดขายขึ้นมา ฉะนั้นมันจะใช้พลังเยอะกว่า Marketplace การเข้าสู่โซเชียลมีเดียเนี่ยมันต้องมีทีมแล้วอะ มันต้องมีการทำโซเชียลมีเดียต้องมีหนึ่งต้องมีรูปภาพ มีรายละเอียด มีข้อมูล แล้วไม่ได้ทำวันเดียว มันต้องทำเป็นประจำ ฉะนั้นมันต้องมีทีมทำกราฟิก มีทีมทำคอนเทนต์ เพื่อทำภาพสินค้าเพื่อยิงไปหาลูกค้าเป็นประจำ มีทีมยิง ad มีสินค้าแล้วจะยิงโฆษณาไงให้ตรงกลุ่มเป้าหมายได้นะครับ แล้วเดี๋ยวนี้ไม่พอ มันต้องมีทีมไลฟ์ขายของ ไลฟ์ขายของไลฟ์ครั้งหนึ่งไลฟ์10นาทีได้ไหมไม่ได้ไลฟ์ขั้นต่ำที่ได้ work มากๆคือไลฟ์4ชั่วโมง ถึงจะ work แต่ถามว่า work ไหม work เพราะตอนนี้บอกได้ว่า TikTok เนี่ย work มาก การไลฟ์เนี่ยการที่เป็น influence buying เนี่ย work มาก แต่ต้องบอกกันนะครับ influence buying ไม่ได้เหมาะกับสินค้าแพงๆ ไม่ได้เหมาะกับกระเป๋าแบรนด์เนมใบเป็นหมื่น แต่มันจะเหมาะสินค้าที่ราคาไม่แพงมากเท่าไหร่ หรือคุณอาจจะใช้ผสมได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ฉะนั้น วันนี้เนี่ยโซเชียลมีเดียยังไงก็ต้องไป แต่คำถามว่าไปอันไหน ไปช่องทางไหน อันนี้คุณต้องมาดูแล้วว่าเพราะแต่ละโซเชียลมีเดียก็จะมีกลุ่มลูกค้าต่างกัน อย่างเช่น Instagram ก็จะเป็นกลุ่มวัยรุ่นหน่อย ชิคๆหน่อยนะครับ TikTok โอ้กลุ่มทั้งประเทศเลย กลุ่มรากหญ้ามีหมดเลยถูกไหมฉะนั้นเราดูว่าสินค้าเราเป็นต้องการ target คนกลุ่มไหน เราจะเลือกว่าโอเคงั้นฉันไป Instagram ฉันจะไป TikTok ฉันอยู่บน Facebook หรือเปล่า ต้องเลือกดูให้ดี Analyze หรือวิเคราะห์ให้ดีก่อนว่าลูกค้าเราอยู่ไหนจริงๆกันแน่ แล้วเขาใช้พลังที่มีอยู่จำกัดเนี่ยนะครับซัดลงไปในช่องทางนั้นให้ work ที่สุดครับแล้วสุดท้ายเนี่ย step ที่ 3 ก็คือการทำเว็บไซต์ของตัวเอง เพราะถ้าเกิดคุณยังไป depend หรือไปพึ่ง Lazada Shopee TikTok อะไรพวกนี้อยู่ คุณยืมจมูกชาวบ้านเขาหายใจ ทุกครั้งที่คุณขายคุณเสียคอมมิชชั่นด้วย แต่หากคุณมาเปิดเว็บไซต์คุณเอง คุณมีลูกค้าเก่าอยู่แล้ว คุณบอกเฮ้ยมาซื้อซ้ำอย่าไปซื้อ Lazada Shopee คุณมาซื้อในเว็บไซต์ผม แบบเนี้ยคุณไม่ต้องเสีย margin ไม่ต้องเสียคอมมิชชั่น คุณได้ข้อมูลลูกค้า ลูกค้าอยู่คุณได้ด้วยเหมือนกัน ฉะนั้นมันต้องทำทั้ง3 step ขาย Marketplace ก่อน เปิดโซเชียลมีเดีย แล้วก็เปิดเว็บไซต์ของตัวเองในการขาย และพยายามจะ maintain หรือ CRM Customer Relationship Management ให้ลูกค้าอยู่กับเราเกิดการซื้อซ้ำให้มากที่สุด อย่างเงี้ยถึงจะได้เปรียบครับ ถ้าเราเพิ่งมา เราทำวันนี้ให้ดีที่สุดก่อน ออนไลน์มันไม่ใช่ทางเลือกมันคือทางหลัก ผู้ประกอบการไม่มีข้อแม้แล้วที่จะต้องเข้ามานะครับ ฉะนั้นคำถามคือเราเองต้องปรับตัวให้เหมาะกับการเข้าสู่โลกออนไลน์ ถ้าเกิดคุณเป็น Baby Boomer เป็น Gen X แล้วคุณจะไม่รู้เรื่องวันนี้ผมบอกได้เลยคุณต้องสร้างทีม สร้างคนที่รู้เรื่องเข้ามาดูเรื่องนี้โดยตรงนะครับ ผมบอกได้เลยวันนี้มันเมื่อคุณเข้ามาปุ๊บมันจะมียอดขายทันที พร้อมคุณอยู่ เพราะตอนนี้ลูกค้าอย่างที่บอกประชากรไทย 70 ล้านคน 50 กว่าล้านคนอยู่ในออนไลน์หมดแล้วอ่ะคุณไม่เข้านี่อันตราย ฉะนั้นปรับตัวปรับทีม เปิดโอกาสคนรุ่นใหม่เข้ามาช่วยจัดการ และผมเชื่อว่าเมื่อมีคนรุ่นใหม่เข้ามา มีวิธีคิดแบบใหม่ มีช่องทางใหม่ ๆ เข้ามา และการเข้าถึงกลุ่มลูกค้าใหม่ๆ ผมเชื่อว่าคุณจะสามารถอยู่รอดและเติบโต ในการเขาเรียกว่าภาวะมรสุมการแข่งขันทางธุรกิจครั้งนี้ได้ครับ